สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีวันนี้วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองห้าห้าสี่ นะครับ รายการสำนักข่าวจักรยานแม่บ้านเราหายไปหลายวัน เพราะว่าติดภารกิจงานออฟฟิศ เลยไม่ได้ลุกไปไหน อยู่แต่หน้าคอม อ่า วันนี้เราก็มาดูสภาพความเป็นอยู่ของชาวบ้าน เริ่มตั้งแต่โมว่าเลย จะเห็นว่าอยู่ๆคนมากันเต็มไปหมดเลยครับ ก็ใครที่เคยหนีน้ำไปก็กลับมาใช้ชีวิตกันเกือบจะเป็นปกติแล้ว ก็ยังมีบางบ้านที่ยังไม่กลับมาก็มีการ กั้นกระสอบทรายไว้หน้าบ้าน อันนี้คือถ้าใครที่ที่เดินทางไม่สะดวกเขาก็ยังจะอยู่ที่อื่นต่อไป เพราะว่าเท่าที่ทราบมาคือผมไม่ได้ออกจากบ้านเองหลายวัน เท่าที่ทราบมาเนี่ยในเส้นลาดปลาเค้าเนี่ย ค่อนข้าง ดีขึ้นกว่าเดิมมากแล้วล่ะ ไอ้ตรงที่ยังไม่ดีก็คือตรงโค้งหน้าวัดเท่านั้นเอง แล้วก็ไล่ไปทางปากทางลาดปลาเค้าฝั่งเกษตรนวมินทร์ ส่วนฝั่งรามอินทราทราบข่าวมาว่าเส้นรามอินทราเนี่ยรถสามารถวิ่งได้แล้วหนึ่งเลน แต่ก็วิ่งสวนกัน สภาพความเป็นอยู่ในโมว่านี่โอเคมากเลยครับ แล้วก็ตลอดระยะเวลาหลายๆวันที่ผ่านมาเนี่ย สัญญาณที่ดีก็เกิดมาจาก อาอาริยาก็มีฝ่ายชุมชนสัมพันธ์ ซึ่งที่เคยบอกว่าเป็นตัวละครใหม่เนี่ย ตอนนี้เขาก็มา อย่างตอนนี้สระว่ายน้ำ เอ่ยอะไรเอ่ยรวมถึงการฉีดยุง หรือว่าการเดรนน้ำออกจากถนนเส้นเมน อันนี้ก็ลูกบ้านก็กระทุ้งกระทุ้งกันไปหลายทีจนทางอารียาก็ต้อง ลงมาดำเนินการให้ สังเกตด้านหน้านะครับ อันนี้ด้านหน้าโครงการตรงถนนเมน แห้งสนิทเลย แห้งสนิทเลยจริงๆ ผมออกผิดทาง ต้องออกอีกเส้นหนึ่ง คือจะบอกว่า อืม ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาตั้งแต่หลังวันลอยกระทงวันที่สิบพฤศจิกายนเป็นต้นมาเนี่ย สถานการณ์น้ำดีขึ้นเรื่อยๆในภาพรวม เพราะว่ามีบิ๊กแบ็กอยู่ ก็เพิ่งมีข่าววันนี้แหละครับว่ามีการรื้อบิ๊กแบ็กกันอีกแล้ว เนี่ยพอผมออกมาตรงเส้นเมนปั๊บ แห้งสนิท อย่างที่ไม่เคยรู้มาก่อนว่ามีน้ำท่วม จะมีหลักฐานอยู่ก็คือบรรดาเศษขยะที่อยู่ติด กับสนามหญ้าตรงนี้ เป็นเป็นร่องรอยของปลายน้ำ แล้วก็มีพวกบรรดาขี้โคลนอะไรอยู่ข้างๆนิดหน่อย แต่ดูๆไปมันก็โล่งเลยครับ ทุกอย่างถูกฉาบถูกเคลือบด้วยสีเทาๆ ที่วันนี้ผมออกมาจากบ้านได้เพราะเมียใช้ซื้อผลไม้อีกแล้วครับ ก็เลยจะออกไปดูที่ตลาดบัวซะหน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง อันนี้ก็เวลาประมาณห้าโมงครึ่งกว่าๆแล้ว แต่พอหกโมงก็คงจะมืด คงจะมีกองทัพยุง เออ ไหนๆก็ไหนๆเล่าเรื่องกองทัพยุงหน่อย เรื่องกองทัพยุงเนี่ย คือลูกบ้านโมว่านะครับ ได้มีการติดต่อสายตรงไปที่สำนักงานเขตลาดพร้าว เพื่อติดต่อให้มาช่วยกันฉีดยุง ตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤศจิกา แล้วก็ทันใดนั้น หลังจากนั้นเพียงหนึ่งวัน ทางอารียาก็เลยไปติดต่อมาบ้าง แล้วก็ประกาศไว้ใน Facebook ในกลุ่มของอารียาสกาย ว่าก็ได้มีการติดต่อเรียบร้อยแล้วเหมือนกัน แต่ก็ช้าหน่อย จริงๆก็มีข้อสงสัยเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมถึงช้าล่ะ ในเมื่อการติดต่อก็ไม่ได้ยากเย็นอะไร ตอนนี้ถ้ามีอะไรที่ท้วงติงได้ก็ท้วงนะครับโอ้นี่ผมมาอยู่ตรงตรงท่อน้ำ ตรงพญานาคหลักๆสองตัวของหมู่บ้าน เห็นว่าพอ มองลงไปในท่อปั๊บ ระดับน้ำไม่ใช่เรื่องน่ากลัวเท่าไอ้เม็ดเม็ดที่เรามองเห็นนะครับไม่แน่ใจว่าในภาพจะเห็นหรือเปล่าแต่ผมเห็นเนี่ย มันคือยุงล้วนๆเลยครับ ที่เกาะอยู่โหมีเป็นพันๆตัว ยุงกำลังเกาะอยู่หยองหยองมาก โอ๊ะเขามีอะไรอยู่เนี่ย ดำเนินการเร่งระบายน้ำ อ๋อมีบอกเนี่ยพ่นน้ำยากำจัดยุงแต่คือกำจัดไปอะยุงมันก็กลับมาอีกเพราะว่าโดยรอบมันก็ยังท่วมอยู่ไงครับ เดี๋ยวเรามาดูระดับน้ำบนสะพานกันซึ่งจริงๆก็เป็นธรรมเนียมมาตั้งแต่แรก ระดับน้ำบนสะพานก็ยังสูงอยู่นะครับ สูงอยู่อย่างนี้ปึ๊บ อ่า เหมือนเดิม พอมาดูฝั่งหน้าหมู่บ้านที่ข้ามสะพานมาแล้ว ระดับน้ำน้อยลงกว่าเดิมครับ คือหัวน้ำเนี่ยล่นไปอยู่ตรงประมาณสิบกว่าเมตร นับจากสะพาน แล้วก็มีทางเท้าโผล่มาให้เห็น อันนี้ก็เป็นระดับน้ำโดยรวมของข้างนอกด้วย แต่หญ้าข้างทางเนี่ย เน่าตายหมดเลยกลายเป็นสีดำ ผมก็จะกระดึบกระดึบ ผ่านถนนไปนะครับจะขอห้อยพุงไว้ก่อน ขี่มาได้ครึ่งทางนะครับจนกำลังจะถึงปากทางเข้าหมู่บ้านอยู่แล้วเนี่ยก็เพราะว่าระดับน้ำตอนนี้มันโอเคมากเลยอะรถเก๋งสามารถขี่เข้าได้แล้วนะครับ ก็คือท่วมหลังเท้านิดนึงประมาณข้อเท้าเอง อันนี้ก็เปรียบได้กับระดับน้ำตอนที่ท่วมสุดๆของโมวา แน่ยังไม่มิดทางเท้าเลยครับ รถที่ยังจอดอยู่ข้างบนเนินก็ยังอยู่ ระดับน้ำบริเวณหน้าป้อมยามหลักนะครับตอนนี้เราเห็นพื้นดินโผล่ขึ้นมาแล้ว นี่มีคลื่นทะเลด้วย โอ้นี่เป็นสัญญาณอันดีมาก
ไปด้วยไหนอะรถน่ะรถมีคันเดียวเหรอ
นี่นะครับน้ำตื้นนะครับเห็นพื้น โดยเฉพาะตรงตรงเกาะกลางถนนที่เป็นสามแยกเนี่ย ตื้นมากเลย แต่ว่าจุดที่สูงที่สุดก็ยังอยู่เหมือนเดิม ปรากฏว่าระดับน้ำตรงหน้าวัดลาดปลาเค้าจนถึงโรงเรียนหน้าวัดลาดปลาเค้านะครับ รถเก๋งสามารถกระดึบเข้ามาได้แล้ว ในอย่างแท็กซี่ก็คือสามารถวิ่งได้แล้ว แต่มันจะไปหนักเอาไอ้ตรงหน้าวัดเนี่ยแหละครับที่ยังต้องลุ้นๆอยู่ว่ารถเก๋งจะรอดหรือเปล่าทางที่ดีก็คืออย่าเพิ่งเอาเข้ามาเลย เพราะถ้าน้ำไปตีท้องรถแล้วเดี๋ยวจะเครื่องจะเป็นอะไรเข้า สวัสดีครับน้องบอลครับ
โอ้โหครับ
<laughs> เดินมาจากไหนเนี่ย
มาจากนู่นอ่ะมาตลาดบัวไง
อ้าวอ๋อ คือเดินจากบ้านเข้ามาตลาดเนี่ยนะ
อ๋อปั่นจักรยานมาลง
จอดไว้ไหนอะ
ข้างหน้าเลยครับที่จอดจักรยาน
อ๋อเหรอ
คือยังยังพี่ยังปั่นมา
ตลาด นี่ต เฮ้ยมันก็โอเคนะ
ก็ใช้ได้แหละพี่
ก็โอเค มันไม่มีที่จอดใช่ไหม
อ่า
โอเคโอเคไปละสวัสดีครับ
ได้พี่
เพียงไม่ถึงสิบนาทีนะครับจากที่ออกจากบ้านมาตอนนี้เราก็ถึงตลาดบัวแล้วตลาดบัวมีชีวิตชีวาเหมือนปกติเลยครับ คือปกติเขาก็มีชีวิตชีวาอยู่แล้วแม้กระทั่งน้ำจะท่วม อันนี้คือพื้นผมยืนอยู่บนทางเท้านะครับ ระดับใต้ทางเท้าก็ก็สูงประมาณข้อเท้าได้ ตอนนี้รถก็วิ่งกันจะเห็นว่าตอนนี้ระดับน้ำไม่สูงเลยแต่สิ่งที่เจอคือน้ำดำมากแล้วก็สกปรกมาก แล้วพื้นลื่นมากนะครับเพราะว่าตรงนี้จะแช่น้ำอยู่ตลอดจนมีตะไคร่เกาะแล้ว อ่าเดี๋ยวผมไปซื้อของซื้อผลไม้ตามคำสั่งเมียก่อนแล้วกัน สำหรับเทปนี้สวัสดีครับ